สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Pizza Company ครับ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง นะครับผมก็อ่ากับโต๊ะครับวันนี้มานะครับอ่าดูเมนูกันก่อนนะคร่าวๆนะ อย่าง all day breakfast big breakfast ครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ไส้กรอก โอ้โห ได้เบคอน ได้ขนมปัง ได้ไข่ดาว โอ้โห แล้วก็ Sunny Slice พิซซ่านี่โบงอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ Plain Scramble นะครับ อ่า ร้อยยี่สิบเก้า บาทบนท็อปปิ้ง ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งจะเป็น ร้อยห้าสิบเก้า บาท มีชีส scramble อ่า หรือว่าแฮมหรือและเห็ดนะครับ แล้วก็เบคอน scramble นะครับนี่อ่าโอเค all day breakfast ของ The Pizza Company นะครับ นี่ครับ ขนาดจานเขาจะสวยขนาดนี้นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับมีพิซซ่า dog ใช่โอเคแล้วก็อ่าอันนี้ครับพิซซ่า sausage นะครับ and cheese croissant cut นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็นพิซซ่าขอบเป็นครัวซองนะครับผมอ่าเป็นรส black truffle bacon นะครับอันนี้นะแล้วก็อ่า ham and crab stick นะครับ pepper and ham bacon and cheese นะครับแล้วก็ creamy spinach and bacon นะครับผักโขมเลยนะ แล้วก็อ่า Hawaiian นะครับ แล้วก็ hot and spicy shrimp ก็คือกุ้งนั่นเองนะครับ ฟรีครับ serve with ebiko spicy mayo dip เอบิโกก็กุ้งไงครับ ใช่ไข่กุ้งใช่ไหมครับ spicy mayo dip จุ่มได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็มีเมนูหนึ่งครับ Level up your flavor ครับ make every meal a celebration นะครับอ่าเขาเรียกว่าอัปเกรดอ่าเมนูต่างๆนะครับ ให้ทุกๆเมนูของคุณแบบเหมือนกับได้รับการเฉลิมฉลองแบบให้แบบให้วันทุกวันของคุณมื้อทุกมื้อของคุณเป็นมื้อพิเศษอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับผมก็ว่าจะเป็น fried chicken with roast cheese sauce นะครับ นี่เลยครับ ไก่อย่างยาวครับและซอสอย่างเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไง เพราะเราจัดเราจัดเมนูนี้มาให้คุณผู้ชมนะได้ดูกันนะครับ แล้วก็มีเมนูหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็น snow cheese shrimp pesto spaghetti นะครับ snow cheese pork bolognese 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 นะครับแต่ bolognese Bologna Bologna แต่ว่าอันนี้ bolognese spaghetti นะครับ แล้วก็ choco lava cake with vanilla ice cream แล้วก็ snow cheese carbonara spaghetti นะครับผมส่วนสมาชิกนะครับเดี๋ยวเพราะนี่แบบมาใหม่เลยนะผู้มาใหม่ get free ก็คืออ่า barbecue chicken wing สี่ชิ้นนะครับผมรวมถึงอ่าลดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมลดอ่าพิเศษวันพุธนะครับผมได้ส่วนลดแล้วก็มีสิทธิ์ซื้อพิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ โอเค โอเค ได้ แล้วก็ เมนูในนี้ก็ไม่รู้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ดูกันพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะ เปิดดูทันก็ดี ไม่ทันก็เสียใจด้วย ครับผม โอ้มี cheesy lava fries ด้วยนะ อ่าอื่นยังอยู่ครบเลยไม่ว่าจะเป็น cheese stick อ่า fish finger calamari นะครับผม หรือว่าจริงๆมี chicken stick ยังมีนะ แต่ว่าจริงๆถ้าสั่งอันนี้ไปเลยก็ดีนะ ได้ครบทุกอย่างเลย ใช่ แล้ว onion ring ก็มี garlic bread พิซซ่าทัฟเฟิล นะครับผม baked spinach with cheese นะครับโหสลัด มีภาษารัสเซียด้วยนะอันนี้พิเศษเลยนะ ภาษารัสเซีย อ่าอ่า แต่ว่าสลัดเหรอ โหไม่ธรรมดา อันนี้ครับพาสต้า แซลมอนเอบิโกะ pink rose cream สปาเกตตี้ โอ้โหครีมซอสพาสต้า บาร์บีคิว chicken Alfredo สปาเกตตี้ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ อืมมีสภาพเลยตอนนั้นมันมีคู่คู่ข้าวซอยใช่ไหม ข้าวซอยเลิกทำไปแล้วนะครับ ใช่ใช่ ใช่อันนี้อะไรครับเนี่ยจิโอคิมี่โอ้โห เมนูเยอะมากครับ เยอะมากๆมีหมูคุโรบุตะด้วยครับเดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ครับเมนูเยอะมาก นะครับแล้วก็นี่ครับเป็นจานหลัก มีมี double pork double barbecue pork rib ด้วยนะครับ ซี่โครงหมูบาร์บีคิว โอ้โหไม่ธรรมดาจริง โอ้โหโอสเต็ก แล้วก็พิซซ่าครับ นี่ผมบอกมีพิซซ่ายาวใช่ไหมยาว หนึ่งจุดสี่ เมตรเลยโอ้โหยาวมากๆ พิซซ่าไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ไซส์เก้านิ้วแล้วก็สิบสองนิ้วโอ้โหมีห้าแบบให้เลือกแล้วตอนนี้มี หนึ่งจุดสี่ เมตร หนึ่งพันสี่ร้อย เซนติเมตร โอ้โหยาวมาก โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว นะเพราะมันเยอะจริงๆนะ The Pizza Company นี่ถือว่าพิซซ่าให้มีพิซซ่าแบบให้เลือกเยอะมากๆหลายต่อหลายหน้าด้วยกันนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ ซีฟู้ดก็มีเห็นไหมครับโอ้โหเยอะจริงๆนิวยอร์กก็มี นะ โอ้โหมีทั้งหมดเอ่อห้าแบบให้เลือกอะครับมี ham and crab stick อ๋อก็เลย ham and crab stick มี crab stick ham and crab ก็คือปูกับแฮมใช่ไหมครับแล้วก็ spicy grilled chicken อ่าแล้วก็ minced meat โอ้โหเนื้อเลยนะแล้วก็ double cheese โอ้โหแล้วก็ double pepperoni นะครับผมนิวยอร์กพิซซ่าคลาสสิก นะครับผมแล้วก็มีแบบอ่า Deluxe นะครับผมแล้วก็ซีฟู้ดนะครับโอ้โห นี่ meat meat deluxe deluxe เขาเรียก deluxe ใช่ไหมแต่เรียก deluxe deluxe มันจะออกแบบโรงแรมเพราะว่าโรงแรมเขาห้อง superior ห้อง deluxe ห้อง deluxe เออนั่นแหละใช่แล้วเพราะนั้นมันเป็นโรงแรมแต่ว่าจะเขียนเขียนเหมือนกันนะ D E L U X E เหมือนกัน นะครับแล้วก็นิวยอร์กซีฟู้ดใช่ไหมครับพิซซ่าซีฟู้ด ใช่ นี่แหละครับมาแล้วครับโอ้โห
ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ขอเซลฟี่ลูกค้ากับอาหารได้ไหมคะ
เซลฟี่อ่ะ
ใช่
ได้แป๊บนึงครับ ได้ได้อ่าแป๊บนึงนะครับ
ลูกค้ามองด้านนี้นะ
ครับ
หนึ่ง เอ่อขออีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ นี่ครับยาวๆแรป ก็คือเมนูที่ผมบอกไปแล้วนะก็คือเมนูนี้ นี่อันนี้เป็นไงครับตรงปกไหมครับ <laughs> ได้อยู่นะจริงๆมันจะมีด้านหน้าอีกอันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า ใช่ แล้วจะหาว่าเอ๊ะรู้ได้ยังไงว่ามีเมนูนี้เนี่ยด้านหน้าก็ติดอยู่ครับ ใช่ด้านหน้าก็ติดอยู่เช่นเดียวกัน ใช่เนี่ยด้านหน้าติดอยู่เนี่ยครับสองร้อยห้าสิบเก้าบาทยาวขนาดนี้ เอ่อ two hundred fifty-nine บาท yeah โอเค นะครับผมพอดีมีคนแบบอาจจะเฉียดเฉียดผมนะแต่ชนกันอยู่แล้วนะ แหมแบบโดนหลอกล่อให้ซื้อของ นะครับผมถ้าจะ เดี๋ยวแล้วมาอย่างหนึ่ง โอเค ได้เดี๋ยวแยก โอเคครับผมนี่เป็นอันนี้นะขออนุญาตเอาออกนะ อ่า โอเค นี่เป็น creamy cheese cola เมื่อกี้เมื่อกี้แบบเขาขอถ่ายรูปผมใช่ไหม เนี่ยเขาอยู่หน้าท้ายๆเออ เปิดไม่ครบ ขอโทษที <laughs> อาจจะเปิดไม่ครบอ๋ออย่างหน้านี้เนี่ยพอดีครบแล้วนะทันแล้วนะ เนี่ยผมไขว้ไปเลยนะ นี่อันนี้อันนี้ครับครีมชีสโคล่าอ่า ต้องชิมสักหน่อย เด็ดดวงขนาดนี้ โอเค นี่ยาวมากๆใช่อยากรู้ไหมครับว่าเป็นยังไง ชิมทีละอย่าง จริงๆมีใบมิ้นท์ด้วยนะ จะลองมิ้นท์ก็ได้ อ่า นี่ชิมเลย อืม อืม เป็นทั้ง ครีมชีสผสมโคลาผมว่าน่าจะเป็นโค้กนั่นแหละโค้กผสมครีมชีส ฟินไปอีกแบบหนึ่ง นะครับทีนี้ก็มาลองชิมอันนี้ดูนะครับ อ่าก็เอาตัดหัวหน่อยนะท้ายกันน่าทานมากเจอซอสเต็มๆใช่ เดี๋ยวชิมดูครับเป็นยังไง นี่นะส่วนท้ายเนี่ย ตอนแรกจะเอาหัวเหมือนกันแต่ว่าท้ายมันดูแบบเห็นไหมสีมันน่า หน้ามาละเลงมากกว่าใช่ไหม คนๆเนี่ยควันยังออกอยู่เลยครับได้มาใหม่ๆเลยครับร้อนๆนะครับร้อนมากๆใช่ ใช่ระบายอากาศนิดนึงเนาะ ไก่ทอดนะครับแล้วก็เหมือนชีส เขาเรียกว่า adapt พิซซ่าของนาง อ่าผู้พันเนาะ ผู้พันอันนั้นเขาชิ้นเล็กๆแบบแบบแบบแบ่งกินได้คนละชิ้นคนละชิ้นอะไรเงี้ยแบบแบ่งแบ่งกันได้อันนี้คือมันชิ้นยาวคือต้องถ้าจะแบ่งกันคือต้องหั่นอย่างเมื่อกี้ อ่าลองชิมดูครับ ว่าเป็นยังไง อืม อืม อร่อยดีครับ หนักก็อาจจะไม่จุ่มอันนี้นะ จุ่มไม่ได้เหมือนเป็นปลายจุ่มเนี่ยครับ อืม อร่อยมาก เออ ใช่เอาไปที่ได้ไหมได้ มีคนเดินผ่านนะ คือทักคือให้ดู เขาก็เขวเลยเมื่อกี้ นะ ใช่คุณสามารถ นำกลับบ้านหรือทานที่ร้านก็ได้นะครับ เมนูนี้ครับ เออ Giant Fried Chicken with Roast Cheese Sauce
Further down, further down it says this one says
ใช่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนถึงสิบสี่มกราคมศกหน้านะครับ
is that pepperoni pizza?
เว้นอยู่มัน สองเดือน
Eighty baht pepperoni pizza.
ใช่
So seven
นี่เลย Giant Fried Chicken with Roast Cheese Sauce นะครับผมโอเคครับ
seven nine. Is that the same as that?
เดี๋ยวผมไปทานต่อแล้วนะโอเคสวัสดีครับ